สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับการใช้นิ้วในการตีกลองนะครับผมถ้าเพื่อนๆฝึกการใช้ข้อมือ จนคล่องแล้วนะครับอย่างนี้ เพื่อนๆจะสามารถใช้นิ้ว ได้คล่องมากขึ้นเพราะว่าการใช้นิ้วเนี่ยเพื่ออะไรเพราะว่าบางเทคนิคบาง rudiment นะครับการใช้นิ้วจำเป็นนะครับผมเช่น double stroke roll นะครับผมอาจจะต้องตี2ครั้ง นะการใช้นิ้วใช้ยังไงนะครับผม ย้ำว่าต้องใช้ข้อมือให้คล่องก่อนนะครับผมพอข้อมือคล่องแล้วเนี่ย ลักษณะการตีมือมันจะเป็นอย่างนี้เลย เพื่อนๆเริ่มจาก ตีฝึกซ้อมโดยไม่ต้องตีที่กลองนะครับผม ฝึกตีอากาศอย่างนี้ ช้าๆอย่างนี้เห็นไหมครับให้ไม้เนี่ยติดนิ้วมาด้วยนะครับ3นิ้วนี้3นิ้วนี้หลักๆเนี่ยให้ติดไม้มาด้วยโป้งกับชี้เนี่ยต้องติดไม้อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหม เหมือนกันทั้งขวาทั้งซ้าย ช้าๆอย่างนี้ปั๊บ ปั๊บช้าๆอย่างนี้เลยนะช้าๆอย่างนี้เลย สังเกตมือตัวเองว่า ต้องนิ้วทั้ง3ต้องติดมาตั้งฉากเลยปั๊บ ข้อมือก็ไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับข้อมือไปเหมือนเดิม ลองตีดูนะครับครับ ลองไปฝึกดูนะครับผมฝึกจากตีอากาศก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ